คู่นี้คู่ใดเนี่ยอาจารย์ สำหรับคู่นี้แสนแสบ ศิษย์นนทชัยพบรุ่งเพชร ศิษย์เพชรสกล แสนแสบพบลุงเพชรครับคู่นี้ แสนแสบลุงเพชร โอ้ไปก็ไม่ได้รับจ้ะโทรศัพท์ก็จะงงอยู่
มาชมมวยคู่ที่สี่นะครับแดงแสนแสบ ศิษย์นนทชัยน้ำเงินรุ่งเพชร ศิษย์เพชรสกลครับ มีโอกาสบนเวทีก็อาจารย์พรหมนำพรสุภานะครับ ไป แข้งขวาขวาขึ้นบ้างครับ โอ้โห แดงแสนแสบน้ำเงิน รุ่งเพชร ตัดล่าง ล่างคืนขวา แข้งขวาของทางแม่เราซ้าย เอาขึ้นบ้างของทางแสนแสบ ถีบซ้ายแข้งขวาของทางรุ่งเพชร แสนแสบก็ตัดล่างต่อยขวาที่ใบหน้าของ รุ่งเพชร รุ่งเพชรก็ ต่อยหมัดขวาขวาคืนแข้งขวาสูงหมายก้านคอ ตัดล่าง ซ้ายมาเกือบหมายถึงก้านคอนะครับลูกสักครู่ดอกสักครู่ แข้งขวาของรุ่งเพชร ขวาสูงว่าไงทางแสนแสบ การเร่งชกใกล้ๆแข้งขวาของรุ่งเพชร ตัดล่างขวาที่ใบหน้า ทางแสนแสบจิกยอดอก แข้งขวาของรุ่งเพชรตัดล่างของแม่ สายขวา แข้งขวาของชนะศึกต่อยซ้ายต่อยขวาครับขวาแข้งขวามาขวาสวนขึ้นหนึ่งสองสามสี่ห้าหกแข้งขวาเด้งตีเข้าไปขวาต่อยขวาที่ใบหน้า โอ้นะครับให้โอกาสตั้งหลักนะครับ แหมมาไว้ตอบโต้นะครับมันจะติดต้องนับกลับเข้าวง ยังสู้นะครับแสนแสบยังสู้อยู่ ต่อยขวาทางรุ่งเพชรต่อยขวาว่าไงแสนแสบเจ้าขึ้นบ้านแข้งขวาหมายตั้งคอครับลูกนี้ต่อยขวาขึ้นบ้างของแสนแสบอ้าวหมด ที่หนึ่งนะครับ แก้เกมอย่างไรนะครับหลังจากทาง มาดูยกสองครับ หลังจากยกหนึ่งทางของแสนแสบโดนนับไปแล้วหนึ่งนับ รุ่งเพชรต่อยซ้ายต่อยขวา ขวาสูงครับลูกนี้ แข้งขวาของทาง รุ่งเพชรทีมสกัด โอ้แข้งขวาได้โอ้ยครับต่อยหมัดขวา คนจับเป้าลงไปครับทางแสนแสบ ได้ใจนะครับแม่ หมัดขวาได้นะครับทางแสนแสบครับพยายามไม่โดนนับนะครับตีเขา ไปได้ก็มีเขาขวาขวาของทาง รุ่งเพชรตีเขาซ้ายเขาขวา ล็อกตีเขาขวา
ต่อยหมัดต่อยหมัดต่อยหมัด ต่อยหมัดต่อยหมัด
เอาเกิดหรือไม่ทางฝั่งโอ้ยครับลูกนี้นะครับ หมายกันคอเลยครับลูกนี้นะครับ ขอโทษขอโพยมีน้ำใจนักกีฬา นะครับ นะครับ ทางฝ่ายทาง
น้ำเงินชนะนะ
รุ่งเพชรศิษย์เพชรสกลนะครับ
ลุงเพชรชนะ อ่า
ชนะไปนะครับ